อ่ะวันนี้ ทุกคนค่ะวันนี้เรายังดีชวนแฟนๆคลับมาดูตอนสุดท้ายกันค่ะเออเป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
เออ เป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหม
เอ่อตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่านี่ก็ผมรู้สึกว่าการถ่ายทำมันใช้เวลานานแต่ว่าพอพอมา on จริงๆเนี่ยมันแค่ระยะเวลาสั้นๆรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วก็ยังตั้งแบบยังตั้งรับไม่ทัน
อืม
ว่าแบบมันกำลังจะจบแล้วแต่ว่าก็ดีใจที่แบบเออมันดำเนินมาถึงตอนจบแล้วก็มีแฟนๆคอยติดตามแล้วก็ support อย่างดีครับผม
อืมแถมตัวละครเราแฟนๆก็คือแบบเอาใจช่วยมากๆเลยเนาะเออ
เอาใจช่วยสุดๆใช่เพราะว่าตัวละครเดย์เนี่ยผมว่าฝ่าฟันเยอะฝ่าฟันเยอะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ดีที่ว่า
เท่าหมอกเหรอฝ่าฟันเท่าหมอก
เออเออพี่หมอกน่าจะน่าจะเยอะกว่า <laughs> น่าจะฝ่าฟันเยอะกว่า
เออเออ
อ่าใช่ใช่
อืมอ่ะกับพี่หมอแล้วครับเป็นไง
เออ
ครับก็วันนี้คือรู้สึก
บ้างวันนี้ชวนแฟนคลับมาดู
รู้สึกว่าใจมันนิ่งมากเลยอ่ะ
อืม
คือแบบรู้สึกว่า เราพร้อมมาเจอทุกคนมากๆเลยครับเพราะว่าแบบตลอดระยะตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาที่ซีรีส์
อืม
on จนถึงวันนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าทุกคนตั้งตาดูเรามาตั้งแต่ pilot on จนถึงตอนนี้คือไม่มีใครทิ้งเราไปไหนเลยคือทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงวันนี้คือทุกคนเดาเรื่องกันไปแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ่าใช่ โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะจริง
คือ ผมรู้สึกตัวส่วนตัวผมเองผมรู้สึกสนุกมากกับการที่คนดูแบบคนดูคิดว่าเรื่องมันจะจบยังไงครับซึ่งวันนี้ครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าเรื่องเราจะจบกันยังไงนะครับก็
ๆ อืม
พร้อมกันทุกคนเลยผมรอผมรอฟัง react จากทุกคนที่นี่ปกติเราจะนั่งดู react ผ่าน YouTube
อ่าใช่
อันนี้เราแบบโอ้โหอยากอยากดู react ของทุกคนผ่านแบบ เนื้อตาของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ย
น้ำตาตัวเองว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ
แต่
เออ
อืม
จริงๆงานนี้ต้องมีการแบ่งกระดาษทิชชู่ให้กับแฟนๆด้วยนะเพราะทุกคนน่าจะมี
จริงเหรอต้องแบ่งเหรอต้องแบ่งเหรอพี่
เพราะว่าเห็นเห็นเห็นดูพวกคอมเมนต์มาเนี่ยทุกคนเสียน้ำตาในทุกๆซีน
เออ
โอ้
ไม่เป็นไรครับผมสั่งให้ทีมงานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นี่นี่นี่
อ่า
ไม่มีแล้ว
แสดงว่าตอนจบมันจะเศร้าเหรอคะ
จะตั้งไว้อยู่รอบรอบทุกทุกที่เลย
เออเห็นปะล่ะเออ
เออ
ซึ่งเป็นเป็นเป็นที่เช็ดน้ำตาที่เราขาย
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่
เราขายเหรอคะ
เราจะวาง
า
เออ
ขายด้วยเหรอ
เป็น merchandise ขายอยู่ข้างๆให้หมดเลย
โอเค
อันนั้นร้อนเงินขนาดนั้นเหรอคะเออ
โอเค
อ่ะพี่ต่อไป
อ่ะน้อง
คู่นี้ก็คือแบบว่าโอ้โหเรียกว่า
จ้ะ
มามืดนะคะ
เออ
เออ
คู่ไหน
ไหน
ไหน
ไม่มี
คู่ไหนเอ่ย
คู่ไหนอ่ะ
มีเหรอคะ
มีสิ
เดี๋ยวนะดูซีรีส์ปะเนี่ย ดูซีรีส์ปะเนี่ย
ไม่ทุกคนเดาผิดอันนี้พูดเลย
เออเธอคู่ของเรา
อี พี สองทุกคนจะเห็นฉากแต่งงานซึ่งงานแต่งงานจริง
เออ เออ
แล้วผมไปงานแต่งงานจริงแต่เป็นฐานะเพื่อนร่วมงาน
เออ อ่า
ทุกคนเดาผิดอันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียใจเกิม
อืม
อันนี้ spoil นะ
นี่ไง
เออ
มาแล้ว
เออ
เออ
แหวนมา
แต่
เออ
ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้ พี อาร์ หยิกหลังฉันแล้วนะ
เออ
spoil เกินไปนะก็ตัวตัวกันไปนะ
ไม่ไม่มันเล่าไม่ได้ มันต้องมาดูพร้อมกันด้วยแหละว่าจะได้
ใช่
เออ
คู่กันไหม
อืม
เออ
ครับ
ไม่จริงๆเป็นงั้นจริงๆปีหนึ่งคู่ที่แบบกระแสตอบรับดีมากๆเลยคนเชียร์มากๆเลยครับ
หลายคนก็เชียร์
ครับ ก็ดี
เป็นยังไงบ้างเออ
ไปมันก็จักจี้ดีครับเวลาพอดูพอดูคนที่เขาแบบ
เออ
บางทีเราด่ากันอะแล้วเขาไปตัดให้เป็นรักกันได้เงี้ยรู้สึกว่าเออก็ดู คือ ในฐานะนักแสดงร่วมอยากร่วมงานกับผู้กำกับทุกคนนะครับที่ตัดต่อคลิปลงแล้วเราอินตาม
เออใช่
ครับ รู้สึกเราเชื่อไปเลย
เอ้ยในฐานะติ๊กติ๊กคนหนึงเนี่ยที่เข้าไปดูเข้าไปดูเนี่ย
ติ๊ก ติ๊กเลย
ติ๊กติ๊กติ๊กเออเชยยอย
ติ๊กติ๊ก
เออติ๊กติ๊กเออตอกตอกเออตอกตอกคือเราเราเข้าไปดูแล้วเรายังจิ้นเลย
เออ
อ่ะถ้าถ้าไม่เชื่อคือเปิด feed TikTok คือจะเจอสองคนนี้บ่อยมาก
เออเอางี้เอาเลี้ยงให้หน่อยอาจจะเอาติ๊กติ๊กตอกตอกหรือติ๊กตอกเพราะไม่เกี่ยวมาสามอัน
อ่ะเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเก็บหมดสามอัน
เราเป็นอ๋อเราเป็นสาววายนี่คู่นี้เลย
อ่ะสุด
สาววายต้องถามฝั่งน้ำตาลค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็จริงๆ คนรอบข้างรวมไปถึงเพื่อนๆ ที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆหรือคุณแม่ก็ถามมาว่าเขาปลื้มเราเหรอลูก ซึ่งอย่างที่มาร์คบอกเลยว่าคือในชีวิตจริงอ่ะหนูตีกันนะเนี่ยสมมติว่ายืนยืนตีกันอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะไปใส่เพลงแบบสร้างเรื่องขึ้นมาให้ดูเหมือนแบบว่าหวานฉ่ำเป็นแฟนกันจริงๆ ซึ่งหนูเข้าไปดูอย่างแบบอุ้ยเขาเก่งนะเนี่ยเออ
มีอินป่ะมีอินตามป่ะมีอินตามมีคิดตามไม่ก็ในฐานะคนที่ต้องดูงาน
ไม่ละอินปะล่ะ
ๆ นี่เนี่ย
นี่ดูนะ
นี่เนี่ย
ไม่ได้
คือ
ไม่ได้
อ่ะไปแล้ว
ไม่ได้อิน
เอาไปไปที่น้องฟิล์มดีกว่า กับ feedback เป็นยังไงบ้างกับน้องฟิล์มค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนไงจีจี
โอเค
ลืมไปแล้วว่าเล่น
โอเค
ก็ดีค่ะ เห็นได้เข้าไปไล่อ่านในแฮชแท็กในเอกก็ เห็นบอกว่าแบบอยากมีเพื่อนแบบจีเยอะ
เออสาย support
สาย support
เออเอาแป๊บนึงนะไอโอมหลับยังวะ
รอ
กลัวเห็นน้อง
ให้ให้จีให้จีจบก่อนเอาให้จีจบก่อน
มันเงียบมันเงียบไปเราใจหาย
เอาไปที่โอม
ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตอนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับผมเอาจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับ ถ้าความรู้สึกผมนะ แบบทุกอย่างมันแบบผ่านไปเร็วมากตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปทำถ่ายถ่ายเสร็จได้ดูตัวเองในทีวีอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าก็รู้สึกขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่คอยสนับสนุนรายการ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเองด้วยที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานให้
พี่คนไหน
ไอโอมตอบดารา
ทำไมต้องเปลี่ยนบี
ไอโอมตอบเป็นสาระสุดเลย
เขาเป็นดาราเขาเป็นดาราเออไม่จริงๆทราบมาว่าก่อนที่จะถ่ายทำเรื่องนี้แบบทุกคนทุ่มเทกับบทบทนี้มากๆเลยละครเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยพอ feedback มันดีขนาดนี้มันหายเหนื่อยอะไรยังไงบ้างอะ
โหก็หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยนะพี่เพราะรู้สึกว่าเราทุ่มทั้งทุ่มเวลาทุ่มทั้งใจลงไป เพราะว่าเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้ไปจอยกับครอบครัวมากกว่า มันเหมือนได้ feel แบบอ่ะนี่ก็พี่ผม นี่ก็พี่ผม คือมันมันได้เจอพี่น้องได้ไปเล่นกันเหมือนตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียน มันเลยรู้สึกว่าเราผูกพันกับเรื่องนี้มากๆ
อืม
อืมแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนให้กระแสตอบรับอย่างดีครับ
อืม
แล้วอย่างวันนี้ล่ะ
อย่างวันนี้
แฟนๆจะต้องแบบเขาเรียกนะได้ความพิเศษมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมเออ spoil สักนิดนึงนิดนึง
ให้หมอให้หมอ
ให้หมอ
หมอหมอ
หมอแล้วหน่อย
spoil spoil ปัดไปนู่นเลย
โดยโดยส่วนตัวครับขอขอเป็นตัวแทนพูดในฐานะทีมนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังด้วยแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็ทุกทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนในทีมเบื้องหลังรวมถึงนักแสดงก็คือรู้สึกหายเหนื่อยมากๆเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆมันเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ที่อาจจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนอะไรเงี้ยพวกผมก็ยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับส่วนเรื่อง spoil ก็ขออนุญาตผ่านนะครับ
เฮ้ยนิดนึงไม่ได้หรอ
ทำหน้าได้ไหมทำหน้าได้ไหมอ่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ดูแล้ว
ผมผมเต้นกับตัวโชว์
นี่นี่เอาเนี่ยให้ให้ให้มาร์ค spoil ดีกว่ากับตอนสุดท้ายของเรา
ตอนสุดท้ายตอนจบซีรีส์ใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะข้ามไปเจ็ดสิบปีข้างหน้า
อืม
เดี๋ยวผมใช่ก็เรื่องอื่นอาจจะข้ามสิบ
ไม่แล้ว
สิบห้า
แล้วเดย์ยังอยู่ไหม
เดย์อยู่ดิ
โอเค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 
ไม่แล้วพอใจมีลูกไปกี่คนแล้วทั้งนั้น
เฮ้ย
ทีมฟุตบอล
ต้องถามว่าพอใจมีลูกกับใครมากกว่า
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
ไม่จริงๆ Last Twilight เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่บอกพูดง่ายๆคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะที่บอกว่าไม่ค่อยจะมีซีรีส์อย่างนี้สักเท่าไหร่เลย
ให้พี่เขาขึ้นมา
คำถามคำถามให้เธอพูดเออ
เพราะว่าพวก
ยังไงหมอซอฟต์พาวเวอร์ที่ไหนบ้าง
เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าแบบมันมันเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับ
อ่าใช่ใช่
ผู้พิการทางสายตา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรอยากบอกถึงเขาเรียกนะอ่ะคนปกติแล้วก็ผู้พิการสักหน่อย
ก็อยากจะให้พี่ๆหลาย ๆ คนแบบ อยากให้เขาลองเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็คือผู้พิการทางสายตาเขาก็อาจจะมีความรักได้เหมือนที่เรามีกัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราพอพอเมื่อไหร่ที่เรารักอะเราไม่ต้องไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจะเป็นใคร หรือมาจากไหนมันแค่นั้นเอง ถ้ามันรักก็คือรักครับ แล้วก็มันมันผมว่าเรื่องนี้มันให้เกี่ยวกับความหวังด้วย การไม่ย่อท้อการสู้ต่อไปใช่ครับ
ครับ
อยากฟังพี่หมออีกสักคนหนึ่ง
พี่หมอ
คือไม่ใช่แค่ คือหมายถึงว่าถ้าเรื่องนี้ให้ผมเทียบในมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้พิการทางสายตาผมแค่อยากให้อยากให้เรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของผู้พิการทั้งหมดเลยครับคืออยากให้ประชาชนทั่วไปครับมุมมองมุมมองของคนพิการเป็นแบบรูปแบบใหม่คือมองว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเหมือนกับเราทั่วไปเหมือนกันอย่างเช่นเหมือนตัวละครเดย์ที่เขาต้องการใช้ชีวิตปกติเขาก็เป็นคนที่ปกติคนคนหนึ่งที่ปกติที่ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษมากมายนอกจากความเป็นเพื่อนหรือว่าความรักที่ทุกๆคนมอบให้แบบคนหนึ่งคนรักอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงละกันครับแล้วก็อีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่ผมเห็นได้จากซีรีส์ก็คือแล้วก็ขอขอขอบคุณทุกคนเป็นแฟนทุกคนด้วยก็คือการไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับไปเที่ยวที่ไหนก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่าสถานบางสถานที่บางที่ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงแล้วก็ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับถ้าใครไปติดตามซีรีส์นะครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่
วันนี้อ่ะไงครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คนชมคือเพลงประกอบซีรีส์
เออเพลง
ดีมาก
วันนี้จะวันนี้จะได้ฟังกันไหมคะ
เดี๋ยวมางร้องเลย
เดี๋ยวมาร์คร้องเอง
มาร้องเลยเหรอ
ทุกคนปิดไลฟ์
ขึ้นบัตรเลย
เป็น เป็นเพลงภาพสุดท้าย
เออ
และทุกคนจะเห็น
เอาจริงๆเหรอ
และทุกคนจะเห็นผมเป็นภาพสุดท้ายนะครับ ใช่ก็จะได้เห็นเหมือนกัน ตรงตามคอนเซ็ปต์เพลง
จะรอดูแล้วกัน
เออ
ประตู
ประตูวิเศษเอ้ามีไหมเนี่ยวันนี้
เลยร้องด้วยกัน
อื
มีตอนจบยังไงเปิดแน่นอน
ครับผม
เพราะเราดิวกับทาง ดิวกับทางโดเรมอนมาแล้วว่าจะขอประตูวิเศษ
ใช่เดี๋ยวเรา
โอ้ยไม่หาเงียบเลย
นะน้ำตาล เออไม่แต่วันนี้ได้ได้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยอย่างแน่นอน
ครับผม
มีแน่นอน
มีครับ
แล้ว
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีครับ
ครับ
โล่งใจโล่งใจ
ยังไงยังไงก็อยากให้พูดถึงเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อยเพราะเห็นเรื่องนี้เรามีหลายเพลงเลยประตูวิเศษเองแล้วก็เพลงเดี่ยวเอง
อืม
ครับก็เพลงแรกคือประตูวิเศษที่ปล่อยออกมานะครับ ก็ปล่อยออกมาได้ประมาณ สาม เดือนกว่าแล้วนะครับ
ใช่
ก็ฝากทุกๆคนด้วยก็มีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ
ใจเย็น
นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเพลงต้องโทษดาว ต้องโทษดาวในเวอร์ชั่น ของผมเองนะครับของหมอกนะครับ ก็ไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อที่อันต่อไปก็คือภาพสุดท้ายของน้องวิลเลียมครับ ก็เป็นเพลงที่ฮิตมากๆ ทุกๆคนรอติดตามกันตั้งแต่ trailer ปล่อยออกมาก็คือจี้ทาง จี เอ็ม ที วี หนักมากว่าเมื่อไหร่จะปล่อยสักที
ๆพี่ทากดแล้วนะ
ครับ
พี่ทากดแล้วนะ
ซึ่งซึ่งพอเพลงปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับตามคาดก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็ตอนนั้นเอ่อผมกับซีได้มีโอกาสไป fan meet ที่มาเก๊าก็คือแฟนคลับต่างประเทศร้องกันได้แล้วด้วยก็คือรู้สึกแบบ
ใช่ใช่
รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกดีใจมากๆก็
แต่
แต่ผมแต่ผมจะเราไม่ได้เลย
เออเราก็มีแค่คืบครับ
แค่
แค่คืบของสตางค์
แค่คืบของสตางค์
ครับแค่คืบของสตางค์
ใช่
ใช่ ซึ่ง
แฟนมีที่เวียดนามก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ไป
ยังยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวมีไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีไป
ครับ
คุยกันก่อนคุยกันก่อนไหม
แล้วก็ต้องโทษดาว เพลงสุดท้ายก็คือต้องโทษดาวของน้องเดย์นั่นเองนะครับ
ครับผมอืม
หลังจากนี้ซีรีส์มันจบแล้ว สิบสอง อี พี แล้วไปดูทั้งหมดทั้งมวลได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
สามารถไปย้อนดูได้นะครับที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ของ YouTube ครับผม ก็จะมีตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สอง เลย
เอาใหม่สามารถ
เอาใหม่เอาใหม่
ไปดูย้อนหลังได้ที่
อ๋อ
ดู
สามารถ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี
โอเคสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบสอง เลย แล้วก็ฝากทุกๆเรื่องเลยที่อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาขอขอสามคำเหรอขอ พี อาร์ กระซิบมาว่าอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ให้กับ
สามคำให้กับให้กับอะไรนะ
อย่างนี้เลย
มีคอมเมนต์เข้ามาใน
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ให้กับ
ให้กับแฟนคลับ
เออให้แต่ละแต่ละคนเนี่ยขอสามคำกับตอนจบหน่อยเริ่มจากโอมก่อนเลยมาเออ
ให้กับตอนจบใช่ไหมครับ
เออ
รอดูเลยครับ
ว้ายร ด
เกือบแล้ว
พี่หมอ
เจอกันนะ
เออ
โอ้โหงานหินแล้ว
ดีมาก
ยังยังเออฉ่ำสุดๆ
เออฝั่งนี้มีอะไรจะพูดไหมครับ นิดนึงนิดนึง
อ๋อ
รู้สึกมันหนักมากเลย
เป็นแฟนกัน
อย่าคาดหวัง
อ่า หนักแล้วน้ำตาล
มีเซอร์ไพรส์
อ่า พี่เขียนมาป่านะ
ยังโอเคให้กำลังใจก่อน
เหงาเหงาเลย
สองท่านจบแล้วเหรอ
อุ้ยดึงเลยอะดึงเลยฟิล์มดึง
ไอโอมโอมต่อเลยขอพูดหน่อยเอา
เอาอมจบไม่สิ้นจบเลยต่อไปติดตามดูกันได้เนาะ
ครับผม
ครับ
อ่ะขอ insert หน่อยค่ะ ไม่เหนื่อยวะ เราต้องออกเลยไหม เราออกเลย
ฮัลโหล
น้ำตาลว่างมาว่างไหม
โต๊ะเรายกลงไหมคะ
ยกลง